แม่หวังอะไรอะไร
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ก็ให้ประสบความสำเร็จนะไอ้ไข่ลูกแม
พบกันอีกแล้วนะครับ
่
วันนี้เราอยู่ที่นี่ฮะวัดป่าสว่างธรรม
จะได้ส่วนตัวเนาะ ขอให้
จุดหมายเราวันนี้จะไปที่คำชะโนดนะฮะแต่ว่าพอดี ได้ยินข่าวว่า
สาธุค่ะคุณพี่หยิบขนมนะคะมีธูปนะคะธูป 3 ดอกนะคะแล้วก็น้ำแดงด้วย 1 ขวดนะคะ
วัดป่าสว่างธรรม วัดศิริพร อำไพพงษ์นะเพิ่น
รบกวนคุณพี่เรียนเชิญด้านในนะคะขอพรข้างในด้วยค่ะ
ได้ รูปปั้นไอ้ไข่มานะเราก็เลย
ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าคาถาด้วยค่ะ
แวะมาดูซะหน่อยนะมากราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาภนะ
อิติอิติกุมารไอ้ไข่วัดป่าสว่างธรรมจะมหาเถโรลาภะลาภาพระวันตุเม
มีคาถาด้วยนะ
สาธุ
สาธุนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ขอ บุญด้วยค่ะอธิษฐานขอด้วยค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ลงไปหาองค์ปู่องค์ย่าข้างล่างนะคะ
พอขอเสร็จแล้วตบกระเป๋าเบา
อันนี้แม่นางสิริพรฮะ
เป็นไม้คัดกรองมันได้มีการตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกาย
รวยรวย
นั่งอยู่ตรงนี้
ของเฮานะคะ
รวย
ก็ประชาสัมพันธ์มาอะไรนะ
องค์มหาละรวย จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
วัด จุดคัดกรองก่อนนะครับ
จะได้ส่วนตัว
เจอไม่ได้เอาแม่นมา
ขอเป็น น้องเอาตัว
ป่ะ
สั่นปัจจุบันมีผัวสั่งน้องมีน้องสร้างอ่อย
จุดคัดกรองก่อน
ไข่นะคะมีขอพร
ขอไอ้ไข่ลูกแม่โปรดเมตตาผลักดัน
59 บาทนะคะ มีน้ำแดงนะคะแล้วก็มีธูปด้วยนะคะ
ให้ประสบความสำเร็จ
สาธุค่ะ
แม่นึกหวังอะไรอะไรก็ให้ประสบความ
ไอ้ไข่
แล้วรูปปั้นอยู่ไหนครับ
สำเร็จนะ ไอ้ไข่ลูกแม่
ข้างในค่ะ
จะได้ส่วนตัว
อ๋อรูปปั้น
ค่ะ
เออ
เสร็จแล้วก็ตบกระเป๋าเบาๆเฮงเฮงเฮง
ตรงนี้มีคาถานะคะคาถาบูชา
อ๋อ
เอาชุดหนึ่ง
ไอ้ไข่นะ
รวย
ก็ได้
คะ
นี่คาถา
รวยรวย
แล้วก็ชุดหนึ่ง
โอมมหาละรวย
คาถาบูชาไอ้ไข่นะตั้งนะโมสามจบแล้วว่าคาถานะคะ
จงบังเกิดกับข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุค่ะ
เสร็จแล้วเอามาเลย เอาน้ำแดงขึ้นมาถวายไอ้ไข่
ไหมคะอยากมาเยอะที่ ไหมคะ
ด้านบนนะครับ
สาธุค่ะหยิบน้ำแดงด้วยนะคะ
ธูปเอาไปจุดด้านล่างนะจุดธูปนะ
น้ำแดง 1 ขวดนะคะธูปด้วย3 ดอกนะคะ
เอาไปจุดองค์สีดำนิลนั่นก็ได้
สาธุค่ะ
หรือองค์สีทองก็ได้
ชุด59 บาทนะคะมีขนมปอเปี๊ยะนะคะขนมถั่วตับ
นั่นคือองค์ปู่นาคา มุจลินนคราชองค์สีดำนิล
และน้ำแดง1 ขวดนะคะหยิบธูป 3 ดอก
องค์ปู่นาคาอนันตนคราช
ขอพรด้านในนะคะสาธุบุญค่ะ
องค์สีทอง ไปขอเบิกบุญ เบิกทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองไหลเนืองนองไหลมาเข้ากระเป๋าของลูกของหลาน
นี่คือชุดบูชานะครับ
ให้ลูกหลานได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของเงินหมื่น
มีน้ำแดงแล้วก็ขนมถั่วตับ
เงินแสนเงินล้านเงินหลายๆล้าน
อะไรเนี่ย ขนม
ปอเปียะ
ที่ลูกหลาน
ปอเปี๊ยะ
สร้างสมเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีขอองค์ญาณบารมีองค์เจ้าปู่นาคามุจลิน
ใส่ชุด
นคราชองค์เจ้าปู่นาคาอนันตนคราชโปรดเมตตา
เดี๋ยวว่าจะไปจับ ไม่ได้จับ
เบิกทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองให้กับลูกกับหลานได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเงินหลายๆล้านที่ลูกหลานปรารถนาเอาไว้ขอจงเป็นไปด้วยความสำเร็จสำเร็จสำเร็จดังดวงแก้วสารพัดนึกด้วยเถินพระเจ้าข้าจะได้ก็ขอไอ้ไข่เลยก็ไปขอปู
ถ้าเขาไม่ให้จุดธูป แล้วก็ อธิษฐานตรงนี้ไง
คำขอก็อยู่กระดานนั่นแหละกระดานสีน้ำเงิน และตบกระเป๋าเบาๆเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยโอมมหาระรวยจงบังเกิดกับข้าพระเจ้าด้วยเทินก็ได้สันตัว ขอให้ไข่ดูด้านบนนะดูด้านบนนะลูกนะเห็นไหมป้ายสีขาวนะ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็กล่าวคำว่า สาธุอิติอิติกุมารไอ้ไข่วัดป่าสว่างธรรมจะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเม ข้าพเจ้าดูด้านล่าง ชื่อนามสกุลให้ชัดเจน ไอ้ไข่เอ้ย ถ้าเป็นพี่ไอ้ไข่ก็บอกพี่มาขอโชคลาภนะมาขอเสริมโชคลาภเสริมดวงเสริมบารมีเสริมหน้าที่การงานเสริมการค้าการขายเสริมธุรกิจใหญ่ๆเสริมการเจรจาต่อรองที่ติดขัดคาเอาไว้ไอ้ไข่น้องพี่โปรดเมตตาผลักดันให้พี่ได้ประสบความสำเร็จพี่นึกหวังอะไรอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จอย่างที่นึกหวังเอาไว้ด้วยถืนไอ้ไข่น้องพี่ก็ว่ากันไป เสร็จแล้วก็ตบกระเป๋าเบาๆเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยโอมมหาระรวยจงบังเกิดกับข้าพระเจ้าด้วยเทินก็ได้ส่วนตัวน้องขอเป็นย่องเอาตัวมักย่อง <laughs> สันปัจจุบันมีน้องสร้างอ่อย มีไฟกับสร้างใบมีไหมกับสร้างตำนะ แต่ผู้ขาก็ย่องเอาด้วยสิริพรน้องผู้ขา ใจดีขึ้นอย่างคันเป็นไอ้ย่อง <laughs> ลาคำแพงคำแพงโอ้ยมักหลาย <laughs> คนเฮามักเบาดีเบามวน มีน้องก็อ่อยเอาส่วนตัวเนาะ แต่ยังว่าน้อง อ่อยเอาสร้างเบ้าสร้างปากเฮ็ดให้สร้างยังให้งามเพิ่นว่า หามก็ให้สร้างหามมันค่อยบ่หนักบ่น่วง ขันหามบ่สร้างเล่าลวงมันตำหลักตำต่อ ล้อก็ให้สร้างล้อล้อไหลมันก็บอดเด็กคนเฮาขันกอดบ่สร้างกอดมันก็สร้างหลุดมือตัวขันถือบ่สร้างถือมันก็หกกะเฮียเพิ่นก็สิว่าตัวเนาะ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะ
คอยเว้าคอย
ประพัดนึกนะคะ
ครับผมเราไปขอพรให้ไข่ข้างในแล้วนะครับ
สาธุบุญค่ะ ธูปนะคะธูปในมือจุดขอพรองค์เจ้าปู่ด้านนี้นะคะ
หลังจากนี้เราก็จะ ลงจุด เจ้าปู่แล้วก็จะลงไปข้างล่างนะฮะ
องค์เจ้าปู่องค์สีทองนะคะหรือองค์สีดำนินด้านซ้ายมือก็ได้นะคะ จุดขอพรขอโชคขอลาภนะคะ
เดี๋ยวเราไปจุด
ป้ายสีน้ำเงินเป็นป้ายเบิกทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองนะคะ
ขอพรข้างล่างนะครับ
ขอได้เลยนะคะ
นะ
สาธุบุญค่ะ
ขอเอาจุดถูกโยองค์ดำนิ่นนั่น ตั้งนะโมสามจบ
จะไปลองไปองค์ดำนินด้านซ้าย
และก็กล่าวคำว่าสาธุ นะโมพุทธายะ
นี่ไง
นาคีนาคาราโภราภะโภคาโภคานะมะเมหัง
มีขวากับซ้าย
ประสิทธิมังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าชื่ออย่างนามสกุลอย่างบอกเพื่อนำ
คุณบอกว่าขวาลายซ้ายดี
ขอเบิกทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองกับองค์เจ้าปู่นาคามุจลินนคราชผู้เป็นใหญ่โปรดเมตตาเบิกทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองอำนาจวาสนาบารมีให้กับข้าพเจ้าได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของเงินหมื่นเงินแสนนะครับ
เขามันไม่ให้จุดหรอ จุดไหน นี่ครับอ๋อจุด ครับผมก็ปกติก็
ขอให้เกิดบุญเกิดกุศล
จะเข้าไปข้างในนะฮะแต่ว่าวันนี้เราขอไม่ไปแล้วนะ
บูชาสังฆทานหนึ่งชุด ท่านส่งบุญส่งกุศลไปให้
ไหว้ตรงนี้แล้วเราก็จะ
บรรพบุรุษของเราผู้ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า
ไปที่คำชะโนดต่อนะครับ
ได้เลยนะคะ
นะครับ
หยิบธูป
ท่านก็ส่งบุญส่วนนี้ไปหาท่าน
นี่ฮะวัด ป่าสว่างธรรมศิริพรก็จะประมาณนี้นะ
นะครับผ่านพระคุณเจ้า
ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะ
พระคุณเจ้าจะพากล่าว ถวายสังฆทานนะครับ
ก็กำลังก่อสร้างกันนะถ้าใครมี
คุณพ่อคุณแม่ ของเราไปอยู่ภพใดที่ไหนภูเขาเล่ากาทุกหย่อมหญ้าที่ไหนให้กลับคืนมารับเอากองบุญ
มีเงินมีทองอยากมาบูรณะสร้างร่วมกันก็เชิญได้นะ
กองกุศลกับข้าพเจ้าด้วยวันนี้ข้าพเจ้าได้ส่งบุญส่งกุศลไปหาส่งพลาไปให้
โอเคฮะเราก็เจอกันที่
นะครับด้วยหัวใจอันเป็นห่วงนี่แหละถึงส่งมาให้ถ้าคุณพ่อคุณแม่
คำชะโนดครับผม